ไฮ แบบนี้มันดูหมิ่นโรนัลโดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหทางด้านของรูดี้กาเซียครับกุนซือของอันนาเซอร์เนี่ยสุ่มเสี่ยงจะโดนเด้งนะครับหลังไปปล่อยมุกตอนแรกว่าอยากเซ็นกับราชาเมสซี่ก่อนได้ตัวคริสเตียโนโรนัลโดมาร่วมทีมตอนนี้กลายเป็นว่าโรนัลโดครับตกลงไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมรับค่าเหนื่อยมหาศาลเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามล้านปอนด์ต่อปีแต่ว่าพี่โดตอนนี้ยังไม่ได้เดินทางไปร่วมซ้อมกับทีมใหม่ของเขานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามอาจจะมีรอยร้าวเล็กๆระหว่างเขากับเจ้านายคนใหม่ซะแล้วคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับหลังจากที่อันนาเซอร์บุกไปชนะอันคาลิส หนึ่งศูนย์ นะครับกาเซียหรือว่ากุนซือของอันนาเซอร์เนี่ยได้พูดติดตลกว่าอยากได้ราชาเมสซี่ในตอนแรกซึ่งใครๆก็รู้ครับว่าราชาเมสซี่คือคู่ปรับตลอดกาลของคริสเตียโนโรนัลโดว่าที่ลูกทีมคนใหม่ของตัวเองในการแถลงข่าวครับรูดี้กาเซียได้พูดติดตลกแม้ว่ามีกระแสข่าวออกมาว่าโรนัลโดย้ายไปที่อันนาเซอร์พร้อมอำนาจเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยนะครับเขาบอกว่า อ๋อตอนแรกผมอยากเอาเมสซี่มาจากโดฮาเลยนะ <laughs> หลังจบฟุตบอลโลกอ่ะอยากได้เมสซี่มากๆเลย ผมพูดอะไรเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดไม่ได้หรอกนะเพราะมันจะกลายเป็นพาดหัวข่าวได้ทันที อ้อสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันคือละครน้ำเน่านะแต่มันก็เป็นเรื่องที่ส่งเสริมการขายของอานาเซอร์เป็นอย่างยิ่งนะ เออผมคิดว่าโค้ชทุกคนก็คงดีใจที่ได้ฝึกสอนยอดนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดอ่ะอ้อและเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วผมก็เกือบได้ย้ายไปที่แมนยูแล้วนะพวกเขาเลิกรับฟรังนิกเออแต่ผมก็ได้พบเจอกับจอห์นเมอร์ทับรวมไปถึงดาเรนเฟชเชอร์ถึงสองครั้งนะโอ้โหอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของรูดี้กาเซียครับกุนซือของอันนาเซอร์ไปพูดติดตลกซะงั้นบอกว่าอยากได้ราชาเมสซี่หลังจบฟุตบอลโลกใครๆก็รู้อยู่แล้วนะว่าเมสซี่คือคู่ปรับตลอดกาลของคริสเตียโนโรนัลโดยิ่งตัวเองได้โรนัลโดมาตอนนี้ไปดูหมิ่นพี่โดหรือเปล่าล่ะครับเดี๋ยวจะโดนเด้งเอานะไปพูดแบบนี้โอ้โหแล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้จัดไหมผมเลยครับวารุ่น